You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม AKA เมามาโมสเตตัสกินมาม่าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ในธีมบอลโลกนะครับผมกับ CBG แล้วก็ OSP นะครับผม เพราะว่านะครับผม ทำงานมาเหนื่อยๆนะครับผมดูบอลโลกอาจจะซึมนิดหน่อยนะครับผมก็อาจจะมีตบ คาราบาวนะครับผมตบ M100 นะครับผมให้กระชุ่มกระชวยนะครับ จะได้แบบตื่นตัวในการเชียร์บอลนะครับผมเนาะ ซึ่ง ก็น่าจะไม่พลาดนะครับผมเราก็น่าจะได้ดูบอลกันนะบอลโลกกันนะครับผม สำหรับบอลโลกเที่ยวนี้นะครับ ก็หลังจากที่เขาเปิดแก็บขึ้นไปแท่งนี้นะครับผมเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะ วันจันทร์นะครับผมเขาก็ เปิดแก็บลงมาเลยนะครับผมมาอยู่แถวๆ 94.50 นะครับผมแถวๆนี้นะครับ จากแนวรับของเราเนาะ ลงมาลึกถึง 94.00 เลยนะครับผมสำหรับCBG เนาะแล้วก็มีแรง ซื้อกลับขึ้นไปนะครับผมมาชนแนวต้านในแถว 96.75 นะครับผม 96.75 97 บาทนะครับผมไม่ผ่านก็มาปิดแถว 96.50 นะครับผมสำหรับ CBG ก็ยังต้องบอกว่ายังคงร้อนแรงอยู่นะครับผมตั้งแต่8บาท25 ตังค์เนี่ยขึ้นมาม้วนเดียวเลยนะครับผมยังไม่พักเลยนะ CBG นะ โอ้โห ยังไม่พักเลยเขาจะรอชน เส้นเทรนไลน์ที่เราตีกดไว้ก่อนหรือเปล่านะครับผม เนี่ยที่ผมตีกดไว้ตรงนี้นะครับผมแล้วค่อยย่อพักตัวนะ หรือว่า จะวิ่งม้วนเดียวทะลุขึ้นไปเลยก็ได้นะครับผม ก็อาจเป็นไปได้ไม่ใช่ก็เป็นไปได้ <laughs> นี่คือภาพใหญ่ของเขา นี่เส้น trend line สีขาวนี้ที่เราตีกดลงมานะครับผม คือเราก็มองว่าถ้าเขาชนก็อาจจะมีย่อพักบ้างนะครับผมเป็นคลื่นหนึ่งเนาะคลื่นหนึ่งก็ต้องย่อพักทำคลื่นสองบ้างนะครับผมแต่นี่วิ่งม้วนเดียวอยู่นะครับผมก็ ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ สำหรับ CBG เนาะ ว่า เขาจะทะลุเส้น trend line ไปเลยหรือว่าชนเส้น trend line นี้แล้วก็ย่อมาพักแต่ผมมองว่ายังไงก็ต้อง มีพักบ้างนะครับผมอาจจะชนเส้น trend line ตรงนี้แล้วก็ย่อพักก่อนเนาะ ซับแรงขายในเดือนธันวาก่อนนะครับผม สำหรับ CBG ก็เป้าหมายเราก็อยู่แถวแถว100 101 102ประมาณนี้นะครับผม เนาะ แต่แนวต้านที่เราทิ้งไว้ให้ก็ 99.50 นะครับผมอยู่ ตรงนี้ 99.50 นะครับ สำหรับ CBG เดี๋ยวมาดูโบกเขาดิ ล่าสุดนะครับผม ก็มองว่าให้ถือไว้ก่อนดูทิศทางนะครับผมราคาเป้าหมายอยู่ที่100 บาทนะหยวนต้า trading buy 95.50 โอ้ยมาผ่านมาแล้ว มันไปตั้ง98เนี่ย UOB ก็118นะครับผมแนะนำให้ buy เหมือนกัน ทิสโก้ถือไว้ก่อนนะครับผมอยู่ที่105ก็อยู่แถวๆนี้นะครับผมแถวๆเส้น EMA 200เนาะแล้วก็ตรงที่เรา mark ที่เขาจะขึ้นมาวัดเส้น trend line เนี่ย แล้วก็แนวต้านที่เราให้ไว้ก็ 99.50 นะครับผมก็อยู่ในกรอบนี้แหละ อยู่ในกรอบนี้แหละ ถ้าใครแบบห่อขึ้นมาแล้วยังไม่ปล่อยก็อาจจะแบ่งขายได้บ้างนะครับผมเพราะว่ายังไงเขาก็ต้องพักนะครับผม นี่วิ่งมาไกลมากนะครับผมมันต้องเหนื่อยบ้างแหละเนาะต้องมีพักบ้างแล้วก็เส้น EMA เส้น MACD ใน Time Frame Day เนี่ย เหมือนเขาจะตัดเส้น Signal แล้วนะครับผม RSI เนี่ยขึ้นไปทำ Overbought แล้วนะครับผมแล้วก็ย่อๆลงมาเนาะ คือถามว่าเหนื่อยหรือยังผมว่า CBG เหนื่อยแล้วแหละเขาอาจจะพักนะครับผมอาจจะมีพักบ้างนะครับ เนาะ พักบริเวณไหนนะครับผม ก็ คือ เดี๋ยวตีเส้นเดี๋ยวตีฟิโบนะครับผม โอ้ไม่ใช่สิ เดี๋ยว ถ้าเขาทำไฮอยู่แค่ 98.77 เนาะ ก็จะมาพัก มาพักแถวๆ90 บาทนะครับผม90 บาทนะครับผมแต่แนวรับที่เราทิ้งไว้เนี่ยก็ได้อยู่นะครับผม อันนี้ในกรณีที่เขาทำไฮอยู่แค่ 98.77 เนาะ แต่เราจะหาแนวรับได้ก็ต่อเมื่อเขาทำไฮของคืนนี้ซะก่อนนะครับผมแต่อันนี้เรา ใช้ 98.77 เนี่ยทำไฮนะครับผมแนวรับที่เส้นฟิโบให้ก็คือ 90.31 นะครับผมแต่ 96.75 94.50 92.25 นี่เป็นแนวรับได้หมดเลยนะครับผมสำหรับ CBG เนาะ นะครับผมคือเริ่มจะหาแนวรับแล้วแหละนะครับผมเพราะว่าเขาต้องพักนะครับผม CBG เนาะโอเค ต่อไป OSP OSP เนี่ยกลับมาน่าสนใจนะครับผมทั้งอาทิตย์นะครับผมมาจ่อแถวๆ 28.25 นะครับผม คือไม่ผ่านนะครับผม แนวไอ้เนี่ยโซนนี้นะครับผมดูตรงเมาส์ผมนะโซนนี้คือเดี๋ยวผมวงไว้ให้ เนี่ย โซนนี้คือแนวรับของเขานะครับผม ปัจจุบันกลายเป็นแนวต้าน ถ้าสายแบบ รอเบรกแล้วเข้าเนี่ย ตอนนี้เขาจ้องแล้วนะครับผม จ้องแล้วนะครับผมเป้าหมายก็แถว 30.75 นะครับผม บริเวณนี้เนาะ 30.75 แล้วก็แถว32 บาท32 บาท33 บาทนะครับผม OSP ถ้ากลับตัวก็35 บาท แต่ผมว่าเขาคงไปไม่ไกลขนาดนั้นหรอกเนาะ ก็แถวๆ 30.75 31 อยู่แถวนี้อาจจะมีให้เห็นนะครับผมเนี่ยเขาจ่อมาทั้งอาทิตย์แล้วนะเนี่ยMACD ตอนนี้ก็ตัดเส้นสัญญาณสวยมากนะครับผม RSI นี่ยังไม่ทำ overbought เลยนะครับผม คือเขาก็ค่อนข้างที่จะมาช้ากว่า CBG เนาะสำหรับ OSP คือมันค่อนข้างที่จะสวยนะเหมือนเขาแบบ รอที่จะไปแล้วนะครับผม ก็จุดตัดขาดทุนก็ 25.75 แล้วก็ 24.80 เนาะ สำหรับ OSP ให้ไป25 บาทเลย ให้ไป25 บาท แนวรับ 24.80 ก็ได้อะ เดี๋ยวมันทับไอ้นี่กัน ตรงนี้เลยนะครับผมแนวรับซึ่งผมว่า ย่อมาไหมก็คงไม่ลึกขนาดนี้นะครับผม เนี่ย มันน่าจ้องแล้วนะครับผม OSP เนาะ มาจ่อขนาดนี้แล้วมัน คือความรู้สึกผมเนี่ยถ้ามาจ่อขนาดนี้แล้วมันต้องไปบ้างนะครับผมเป้าหมายแล้วก็แถวๆ 30.75 นะครับผม แล้วก็31 บาทอยู่แถวๆนี้เนาะ สำหรับ OSP นะครับผมน่าสนใจแล้วนะครับ โอเค เราก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปแต่ที่ผมกังวลนี่ก็คือนักลงทุน ต่างชาติเนี่ยเขาขายกัน4วันติดแล้วนะ คือ ไม่แน่ใจว่า เซ็ตมันจะไปต่อได้หรือเปล่านะครับผมรวมถึง หุ้น ตัวใหญ่ๆด้วยนะครับผมว่าเขาจะไปต่อได้ไหมนะครับผมทางเดียวก็คือนักลงทุนต่างชาติต้องกลับมานะครับผม แต่ จากที่ผมตามข่าวดูเนี่ยดอลลาร์เนี่ยเมื่อเทียบกับ เงินบาทไทยเนี่ย เขา เหมือนจะกลับขึ้นไปแข็งตัวใหม่นะครับผม แล้วถ้าดอลลาร์แข็งตัวนะครับผมไทยล่ะไทยบาทล่ะมันก็ต้องอ่อนตัวนะนั่นไงนะนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นอาทิตย์หน้านะครับผมก็ต้อง มาดูกันว่าทีมบอลโลกเนี่ยมันจะช่วย OSP ได้ไหมนะครับผมเนาะให้เขาเบรกขึ้นไปอย่างน้อยๆก็แถว 30.75 31 บาทนะครับผม ได้หรือเปล่านะครับผมเนาะ โอเคสิ่งที่ผมกำลังพูดคุยและก็นำเสนออยู่นี้นะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมนั้นนะครับผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำให้เพื่อนนั้นซื้อขายหุ้น2ตัวนี้แต่อย่างใด การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่มีหุ้นนะครับผม ที่สนใจอยู่อยากให้ผมมาเปิดกราฟนะครับผมมาแชร์ความคิดกัน มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแชร์มุมมองกันนะครับผมก็สามารถโพสต์ใต้คลิปได้นะครับผมก็จะนำหุ้นตัวนั้นนะครับผมมาเปิดกราฟแล้วก็แชร์ความคิดแชร์ไอเดียกันเนาะ ก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับผมเนาะหุ้น2ตัวนี้กลับมาอัปเดตแน่ๆกด Subscribe ไว้เลยไม่ผิดหวังแน่ๆนะครับผมโอเคสุดท้ายท้ายสุดนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คงต้องจบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ